สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ คือวันนี้เป็นวันรับปริญญาของพี่ๆที่จบปี หกสี่ หรือ หกห้า ไม่แน่ใจนะครับ วันนี้เราจะมาตามตากล้องนะครับ ว่าการถ่ายรูปของตากล้องที่ถ่ายบัณฑิตเนี่ยเขาจะ เป็นยังไงบ้าง เราจะมาตามนะครับ ความรู้สึกของตากล้องตอนนี้ครับ ตากล้อง เพื่อนเราเองครับ ไปกันเลย แน่นอนครับ ยากกว่าการถ่ายรูปก็คือการหาตัวแบบนะครับ เพราะว่าตากล้องก็ไม่รู้นะครับ ว่าตึกไหนอยู่ตรงไหนของมหาวิทยาลัยนี้ ซึ่งแบบก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งแบบเรียนนครก็คือไม่รู้เหมือนกัน เรามาเดากันนะครับ ว่าจะเจอ แบบของเราไหม ครับ อ่า ในที่สุดเพื่อนเราก็เจอแบบของเขาแล้วนะครับ อ่า ไปถ่ายกันเลย ซึ่งตอนนี้คนที่ราชภัฏสุราษฎร์คือคนเยอะมากครับ ดูครับคนเยอะมากครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ คือคนเยอะจริงๆครับ วันสำคัญวันนี้ครับ ถ้าใครอยากได้จำภาพดีๆก็ติดต่อผมได้นะครับแต่ผมติดต่อเพื่อนให้ มาถ่ายเรียกตากล้องครับ มาถ่ายเรียกตากล้องครับ
พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเป็นแบบอย่างหล่อเลี้ยงไทย
ถ่ายเรียกตากล้อง
พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใจ
โอเคพี่วิวขึ้นไปเลยพี่วิวขึ้นไปเลยพี่วิว ไม่ใช่พี่วิวขึ้นไปเลยครับ มองฝั่งนี้โอเค
มองไม่ต่อเราไม่ต่อ
มองไปฝั่งนี้เลยครับ เช็ดหน้าขึ้นหน่อย
ปริญญาปีหน้าจ้างได้นะครับ อากาศหน้าวพสุราษฎร์คือแบบ สุดๆ มีชีวิตรอดได้นี่คือสุดๆเลยโอ้โหแบบ สุดๆอะ
เอาจริงพอได้เห็นคนอื่นที่เขารับปริญญาก็รู้สึกแบบเออว่ะ เราก็อีกก้าวเดียวแล้วอีกก้าวเดียวจะไม่จบแฮ่อีกก้าวเดียวก็จบแล้วรู้สึกแบบ การมานั่งรอของญาติผู้ใหญ่พี่น้องเราที่เขาต้องมานั่งรอเรารับปริญญาเพียงแค่กระดาษใบเดียวแต่เขาต้อง บางบ้านมาตั้งแต่หัวรุ่งอะไรแบบนี้คือแบบ เออทำให้รู้สึกแบบ มันสำคัญจริงๆนะมันสำคัญแบบ สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยู่ข้างล่างเรา เราก็แค่ขึ้นไปเอากระดาษใบเดียว แต่กระดาษใบนั้นนั้นคือความภาคภูมิใจของคนที่บ้านเราก็ว่าได้ ยังไงก็ยินดีกับทุกคนที่รับปริญญาด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณบัณฑิต